สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองของใครหลาย ๆ คนไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะคุยกันเรื่องการเคารพตัวเอง แต่ว่าเป็นในมิติที่ลึกกว่าที่เราเคยได้ยินกันทั่วไป ซึ่งแนวคิดทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจาก Captain Unlock หรือว่า Captain Unlock ครับ
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่เชื่อมโยงเรื่องข้างในใจเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก ได้อย่าง น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ
ปกติเวลาเราพูดว่าอยากได้อะไรจากชีวิต เราก็จะนึกถึงการลงมือทำการพยายามใช่ไหมครับ หรือการขอพร
ใช่ค่ะ
แต่แนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้ บอกว่ามันมีอีกอย่างที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลย เราจะมาสำรวจกันครับว่า สภาวะที่เราไม่รู้ตัวที่เรียกว่าการอ้อนวอนเนี่ย มันคืออะไร
อืม
แล้วเราจะเปลี่ยนจากจุดนั้นไปสู่จุดที่เรียกว่า การยืนอยู่ในคุณค่าของตัวเองได้ยังไง ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่ที่เราได้มาจาก Captain Unlock นี่แหละครับ
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยค่ะ มีประโยคนึงจาก Captain Unlock ที่หนูว่ามันทรงพลังมาก เป็นเหมือนประตูบานแรกเลยนะคะ
ประโยคว่าอะไรครับ
เขาบอกไว้ว่าจักรวาลไม่ให้คนที่ไม่ยืนอยู่ในคุณค่าของตนเอง
โอ้โห ฟังครั้งแรกรู้สึกเหมือนถูกตัดสินเลยนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ดีพอเราก็จะไม่ได้รับสิ่งดี
ตอนแรกอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้เลยค่ะ แต่ว่ามุมมองของ Captain Unlock ที่อธิบายต่อเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ๆ ครับ
คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่เพราะจักรวาลใจร้ายหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรนะคะ แต่เป็นเพราะคนคนนั้นเองต่างหากที่ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
หรือถ้าจะพูดให้ชัดๆเลยก็คือ ยังไม่กล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาจริง ๆ นะคะ
อ๋อ มันเหมือนเราภาวนาขอฝนแต่ในมือกับกางร่มเอาไว้แน่น
ใช่เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นภาพที่ชัดมาก แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ตัวรับสัญญาณไม่ใช่ที่ตัวส่ง
ใช่เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจากคำแรกที่น่าจะคาใจหลายคน คำว่าอ้อนเนี่ย พอผมได้ยินคำนี้จะนึกถึงการไปร้องขออะไรสักอย่างแบบชัดเจนเลยนะ แต่จากที่ Captain Unlocks อธิบาย มันดูจะเงียบกว่านั้นมาก
ใช่ค่ะ เงียบจนน่ากลัวเลยล่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของคำพูดเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นสิ่งที่ Captain Unlock เรียกว่า ภาวะต่ำของใจค่ะ
ภาวะต่ำของใจ
มันคือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกๆข้างใน เป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ ที่บอกกับเราตลอดเวลาว่า เรายังดีไม่พอ
อืม
เรายังขาดอะไรบางอย่าง หรือว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้ก่อนถึงจะคู่ควรอะไรแบบนี้ค่ะ
แปลว่าต่อให้เราไปวัดไปขอพรด้วยคำพูดที่สวยหรูขนาดไหน แต่ถ้าลึกๆในใจเรายังรู้สึกแบบนั้นอยู่
ใช่ค่ะ
พลังงานที่ส่งออกไป มันก็ยังเป็นพลังงานของการอ้อนอยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย Captain Unlock ชี้ให้เห็นว่าพลังงานมันซื่อสัตย์กว่าคำพูดเสมอ
ครับ
เขาชวนให้เราสังเกตตัวเองง่าย ๆ เลยนะ เวลาที่เราอยากได้อะไรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงานเงินทอง ให้ลองหยุดแล้วถามตัวเองว่าข้างในเรารู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
รู้สึกเกรงไหม กลัวว่าจะไม่ได้หรือเปล่า หรือว่ากำลังลุ้นจนตัวโก่งเหมือนกำลังรอผลสอบที่ชี้เป็นชี้ตายอยู่
โอ้ยนึกภาพออกชัดเจนเลยครับ อาการแบบนั้นมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลย
ซึ่งถ้าเรามีอาการเหล่านั้น Captain Unlock สรุปไว้น่าสนใจมากค่ะว่า นั่นไม่ใช่พลังของการขอที่มาจากความเชื่อมั่นนะแต่มันคือพลังขาดตัวตน
แต่เป็น พลังขาดตัวตน
เป็นพลังงานที่ส่งออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่าฉันยังไม่มี หรือฉันยังไม่เป็น ซึ่งมันเป็นคนละขั้วกับความรู้สึกฉันพร้อมแล้วที่จะรับเลยค่ะ
พอพูดแบบนี้แล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะมันหมายความว่าเราอาจจะกำลังอ้อนชีวิตอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วการกระทำแบบไหนบ้างล่ะครับ ที่ถือเป็นสัญญาณเงียบๆของการไม่เคารพตัวเองแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการด่าทอตัวเองแรงๆ เสมอไปนะ Captain Unlock ยกตัวอย่างไว้หลายข้อที่มันแบบว่าแนบเนียนไปกับชีวิตประจำวันเรามาก
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น การยอมในสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเราจริง ๆ แค่เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง
เช่นการตอบตกลงไปทั้งๆที่ใจจริงอยากปฏิเสธ
ใช่เลยค่ะ หรือการยอมรับเงื่อนไขที่น้อยกว่าที่เราควรจะได้รับ การรีบพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นตลอดเวลา
เหมือนกลัวว่าถ้าเราอยู่นิ่ง ๆ แล้ว คุณค่าของเราจะหายไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ การกลัวการถูกปฏิเสธอย่างรุนแรง หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการไม่กล้ารับคำชมดีๆ จากคนอื่น
โอ้โห เรื่องไม่กล้ารับคำชมนี่ผมว่าเป็นกันเยอะมากเลยนะ มีคนชมว่าเก่งจัง แล้วกลับได้ตอบว่า โอ๊ยไม่หรอกครับฟลุกเฉยๆ
จริงค่ะ
มันเหมือนเรากำลังปฏิเสธคุณค่าของตัวเองออกไปทันที
ถูกต้องค่ะ พฤติกรรมทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม มันคือการส่งสารออกไปบอกกับชีวิตว่า ฉันยังไม่กล้ายืนในที่ของฉัน
ฉันยังไม่เชื่อว่าฉันคู่ควรกับพื้นที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งมันนำไปสู่ประโยคนึงที่ทรงพลังมากจาก Captain Unlock ที่อาจจะฟังดูไม่ค่อยปลอบใจเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าคนที่ไม่เคารพตัวเองต่อให้ได้มาก ก็จะเสียไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ฟังแล้วสะดุ้งเลย หมายความว่าต่อให้โชคดีได้อะไรมาก็จะรักษาไว้ไม่ได้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เหตุผลเบื้องหลังที่ Captain Unlock อธิบายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเวรกรรมหรือการลงโทษอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
อ๋อ
แต่เป็นเพราะสิ่งที่เขาเรียกว่าสนามใจไม่มั่นคง
สนามใจไม่มั่นคง
ลองนึกภาพใจของเราเป็นเหมือนภาชนะค่ะ ถ้าภาชนะนั้นมันมีรอยร้าว มีรูรั่วอยู่ ต่อให้เราเทน้ำที่ดีที่สุดลงไปมากแค่ไหน สุดท้ายน้ำนั้นก็จะค่อยๆไหลซึมออกไปจนหมดอยู่ดี
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ หมายความว่าสิ่งดีๆที่เข้ามา มันอยู่ไม่ได้เพราะภาชนะของเรายังไม่แข็งแรงพอที่จะรองรับมัน
แม่นยำมากค่ะ มันไม่เสถียรพอที่จะรักษาสิ่งนั้นไว้ได้ เรื่องนี้มันทำให้เราต้องกลับมามองที่ต้นเหตุจริง ๆ ซึ่งก็คือภาวะภายในของเราเอง
ครับ
โอเค การที่เรามาพูดถึงสนามใจไม่มั่นคง หรือภาวะต่ำของใจ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อใจได้เหมือนกันนะคะว่าเราดูมีปัญหาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ มันรู้สึกเหมือนเรามีรูรั่วที่มองไม่เห็นเต็มไปหมด แล้วเราจะเริ่มอุดรูรั่วพวกนี้ได้ยังไงล่ะครับ มีวิธีที่เป็นรูปธรรมในการสร้างความมั่นคงจากข้างในไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือส่วนที่หนูคิดว่าทรงพลังที่สุดในแนวทางของ Captain Unlock เลย
ครับ
คือเขาไม่ได้ชี้ให้เห็นแค่ปัญหา แต่ให้เครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาด้วย เป็นเหมือนกระบวนการภาวนาสั้นๆ เพื่อคืนศักดิ์ศรีให้กับตัวเอง
การคืนศักดิ์ศรี
ซึ่งหัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่การพยายามทำ แต่อยู่ที่การวางและตระหนักรู้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ การวางไม่ใช่การพยายาม งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ว่าแต่ละขั้นตอนเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ กระบวนการนี้มี 5 ขั้นตอนสั้นๆ ตามแนวทางของ Captain Unlock นะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือ วางบทบาท
วางบทบาท
เขาแนะนำให้เราแค่หลับตา หายใจสบายๆ ไม่ต้องพยายามทำสมาธิ ไม่ต้องนั่งตัวตรง ไม่ต้องเป็นคนดี ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเป็นอะไรทั้งนั้นเลย
คือแค่วางทุกบทบาทที่เราแบกไว้ลงชั่วคราว
ใช่ค่ะ
แค่เริ่มต้นก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะครับ มันเหมือนการอนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องเป็นอะไรเลยสักพักหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ คือการหยุดสร้างแรงกดดันให้ตัวเอง จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือเห็นการอ้อน
เห็นการอ้อน
ให้เราถามตัวเองในใจอย่างซื่อสัตย์ที่สุดว่า ที่ผ่านมาฉันอ้อนชีวิตเรื่องอะไรอยู่ และจุดที่สำคัญมากที่ Captain Unlock ย้ำคือ ไม่ต้องหาคำตอบเป็นประโยคสวยหรู
แต่ให้ใช้
ให้ใช้ความรู้สึกค่ะ สัมผัสกับความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกอยากได้ หรือความกลัวนั้นจริง ๆ
หมายความว่าต้องไม่ใช้ความคิดวิเคราะห์ แต่ใช้ใจรับรู้ความรู้สึกนั้นตรง
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราแค่เปิดไฟส่องไปดูความรู้สึกนั้น โดยไม่ตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี
ๆ ครับ
และการยอมรับความจริงตรงนี้ล่ะค่ะ ที่จะนำเราไปสู่ขั้นตอนที่ 3 คือไม่โทษ
ไม่โทษ
เมื่อเราเห็นความรู้สึกของการอ้อนวอนนั้นแล้ว ให้พูดกับตัวเองในใจเบาๆว่า ฉันไม่ผิดที่เคยอ้อน เพราะฉันไม่รู้
โอ้โห
นี่คือขั้นตอนของการให้อภัยและแสดงความเมตตาต่อตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
ขั้นตอนนี้ทรงพลังมากนะครับ เพราะบ่อยครั้งพอเราเห็นข้อเสียของตัวเอง สิ่งแรกที่เราทำคือตำหนิซ้ำเติมตัวเอง แต่ขั้นตอนนี้กลับให้เราโอบกอดมันด้วยความเข้าใจ
ใช่เลยค่ะ มันคือการยอมรับว่าเราทำไปเพราะความไม่รู้จริง ๆ ซึ่งเมื่อใจเราอ่อนโยนแล้ว เราก็จะพร้อมสำหรับขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือขั้นตอนที่ 4 คืนศักดิ์ศรี
คืนศักดิ์ศรี
Captain Unlock แนะนำให้เราพูดในใจช้าๆ หนักแน่น แต่นิ่งสงบว่า ฉันต้องขอ ฉันต้องอ้อน ฉันยืนอยู่ในที่ของฉันแล้ว
ฉันยืนอยู่ในที่ของฉันแล้ว ฟังแล้วรู้สึกถึงความมั่นคงบางอย่างจากข้างในเลยนะครับ
และมีคำแนะนำที่น่าสนใจมากจาก Captain Unlock ในขั้นตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นความรู้สึกยิ่งใหญ่เกรียงไกรอะไรเลย
อ้าวเหรอครับ
ขอแค่เป็นความรู้สึกที่มันไม่หดเล็กลงไปจากเดิมก็พอแล้ว
โอ้โห คำว่าไม่หดเล็กนี่สำคัญมากเลยนะครับ มันไม่ใช่การพองตัวให้ใหญ่ขึ้น แต่คือการกลับมาอยู่ที่ขนาดที่แท้จริงของเรา
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หดเล็กลงไปเพราะความกลัวหรือความรู้สึกไม่คู่ควรอีกต่อไป
แม่นยำมากค่ะ เป็นการกลับสู่สภาวะปกติที่เป็นของเรา และเมื่อยืนยันสภาวะนั้นแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 5 ว่าง
ว่าง
คือหลังจากที่เราได้คืนศักดิ์ศรีให้ตัวเองแล้ว ตอนนี้ต้องทำอะไรอีก แค่อยู่กับความรู้สึกนั้นเฉยๆ
ครับ
อยู่กับความจริงที่ว่า แม้ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามา เราก็ได้ไม่ได้หายไปไหน ให้เราได้สัมผัสกับความสมบูรณ์ในตัวเองที่มีอยู่แล้วตรงนั้นณวินาทีนั้นค่ะ
เป็น 5 ขั้นตอนที่ดูเรียบง่าย แต่สัมผัสได้เลยว่า ถ้าทำด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเองจริง ๆ มันน่าจะเปลี่ยนความรู้สึกข้างในไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ Captain Unlock บอกไว้คืออะไรครับ หลังจากที่เราฝึกฝนกระบวนการนี้
ผลลัพธ์ที่เขาบอกไว้มันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากค่ะ เขาบอกว่าเมื่อเราหยุดอ้อน ชีวิตจะเริ่มให้
ชีวิตจะเริ่มให้
ไม่ใช่เพราะเราใช้เทคนิคการเรียกร้องที่ดีขึ้น แต่เป็นเพราะภาชนะของเรามันพร้อมแล้ว
อ๋อ
เราเปลี่ยนสถานะจากคนขอเป็นคนที่พร้อมรับอย่างแท้จริงค่ะ
เหมือนกับว่าพอเราหยุดกางร่ม ฝนที่รอจะโปรยปรายอยู่แล้ว ก็สามารถตกลงมาถึงตัวเราได้เสียที
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และเพื่อให้เราได้ฝึกฝนสภาวะนี้ในชีวิตจริงอย่างต่อเนื่อง Captain Unlock ก็ได้ให้การบ้านง่ายๆสำหรับฝึกฝน 7 วันไว้ด้วยนะคะ
มีการบ้านด้วย น่าสนุกดีครับ ทำยังไงบ้างครับ
ง่ายมากจริงๆค่ะ คือในแต่ละวันให้เราลองสังเกตตัวเองแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นพอ
วันละครั้ง
ใช่ค่ะ ว่าในสถานการณ์นี้ ฉันกำลังยืนอยู่ในคุณค่าของตัวเอง หรือกำลังอ้อนอยู่เงียบๆ อาจจะเป็นตอนที่เรากำลังจะตัดสินใจเรื่องงาน ตอนคุยกับคนรัก หรือตอนกำลังจะซื้อของให้ตัวเอง
แค่วันละครั้ง แล้วก็แค่สังเกตเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ และมีคำแนะนำที่ Captain Unlock ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยคือ ไม่ต้องแก้ แค่เห็น
ไม่ต้องแก้ แค่เห็น
คือก็ไม่ต้องพยายามไปฝืน หรือเปลี่ยนแปลงอะไรในทันที แค่รับรู้ตามความเป็นจริงว่าอ๋อตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกหดเล็กอยู่ หรืออ๋อตอนนี้ฉันกำลังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง
การแค่เห็นโดยไม่ต้องแก้นี่มันน่าสนใจนะครับ ปกติเรามักจะถูกสอนว่า ถ้าเห็นปัญหาก็ต้องรีบแก้ไขทันที
แต่นี่คือความลึกซึ้งของกระบวนการนี้ค่ะ เพราะการตระหนักรู้ด้วยใจที่เป็นกลาง คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดของการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
มันเหมือนกันที่เราเปิดไฟในห้องมืดนะคะ เราไม่ต้องไปสู้รบกับความมืด แค่เปิดไฟ ความมืดมันก็คลายตัวไปเอง
เข้าใจเลยครับ พอสรุปทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกแนวคิดจาก Captain Unlock วันนี้ แก่นของมันจริง ๆ ก็คือการเปลี่ยนมุมมองจากภายนอก เข้ามาสู่ภายในทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
จากการพยายามเปลี่ยนแปลงโลกรอบตัว มาสู่การเปลี่ยนแปลงสนามใจของเราเอง
อืม
จากสภาวะขาดแคลนที่คอยอ้อนวอน ไปสู่สภาวะเคารพตัวเองที่พร้อมจะรับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากคำถามว่า ฉันต้องทำอะไรอีกเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา ไปสู่คำถามว่าฉันต้องเป็นคนแบบไหน เพื่อที่จะคู่ควรกับสิ่งนั้น
ครับ
ซึ่งคำตอบมันก็อยู่ในตัวเราเองอยู่แล้ว แค่รอให้เรากลับไปมองเห็นมันเท่านั้นเอง
และในวันที่เรายืนได้อย่างมั่นคงในที่ของเราแล้ว การร้องขอก็อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไป
ใช่ค่ะ
เพราะเรากับสิ่งที่คู่ควรมันได้กลายเป็นสิ่งเดียวกันไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ถ้าคำแนะนำที่สำคัญที่สุดคือ แค่เห็นโดยไม่ต้องแก้ไข มันทำให้เกิดคำถามชวนคิดว่า พลังของการตระหนักรู้โดยไม่ตัดสินนั้น มีอานุภาพมากพอที่จะเปลี่ยนสภาวะภายในที่หยั่งรากลึกของเราได้อย่างไรคะ
อืม
กลไกอะไรที่ทำงานอยู่เบื้องหลังที่ทำให้แค่การเห็นเฉยๆ ถึงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและยั่งยืนได้
ก็สามารถไปติดตาม Captain Unlocked หรือ Captain Unlock ได้ในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ รับรองว่าจะได้มุมมองที่ลึกซึ้งและนำไปปรับใช้กับชีวิตได้อย่างแน่นอน อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ